ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วังน้ำเขียวแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปจังหวัดโคราชนะคะ
จังหวัดนครราชสีมา ไม่ใช่จังหวัดโคราช
จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ก็มาอยู่หน้าบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อันนี้เอาไปลง YouTube นะเนี่ย
ฮะ
ทำ vlog นะเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้ช่างกำลังทำเคาน์เตอร์บาร์อยู่นะคะ <laughs> อันนี้ช่างนุก
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องร้านไง อ่า อันนี้ลุงแดงนะ ทำเคาน์เตอร์บาร์ เดี๋ยวเรามาดูตอน ตอนเสร็จนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วลุง
ตอนนี้เหรอ ห้าสิบหกสิบ
ประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวติดตรงหน้าบานตรงนี้นะ
หน้าบาน
เป็นลาย เป็นสี rose gold เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะติดตะแกรงห้อยแก้วไวน์ตรงนี้นะคะ ตอนนี้กำลังปิดผิวลายหินอ่อนอยู่ ใครสนใจงานบิวนะคะ สามารถติดต่อได้เลย ตอนนี้ลุงกำลังจะตัด ตัดอะไรลุงแบบนี้เรียกว่าอะไรนะ ให้ความรู้หน่อย
ฮะ
ให้ความรู้หน่อย
ไหน
อันนี้ตัดอะไร
ตัดโฟเมก้า
ตัดโฟเมก้าอยู่นะ กำลัง อันนี้ทำอะไรนะ ติดอะไร เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
เออ พอเอากล้องมาปุ๊บก้มหน้าก้มตา ผมรู้อ่ะ ทำอะไรอยู่เนี่ยอันเนี้ย
แก้งานโต๊ะแป้งครับ
ช่างก็กำลังจะติดสแตนเลสนะคะ ตอนนี้งานก็ใกล้เสร็จแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บสีในวันพรุ่งนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ วันที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะเก็บสีหิ้งพระอยู่นะคะ ใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนเสร็จแล้วนะคะ ผลงานจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าก็ให้ทยอยติดพระแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันไหว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้หิ้งพระของเราก็เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้วันไหว้ด้วยนะคะ วางกรอบรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ตอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ตอนนี้ลุงก็กำลังจะยิงตู้นะคะ กล่องด้านบนของตู้เสื้อผ้านะคะ ว่าตอนนี้น่าจะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตู้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องอื่นๆนะคะ มีหลายห้องเลย ก็ให้ลุงทำงานไปก่อน โอเค จัดไป ตู้เสื้อผ้าก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะคะ ก็เหลือติดหน้าบานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอติดหน้าบานออกมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็จะสวยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ตู้เสื้อผ้าความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรเลยนะคะ สูงมากนะคะ ลูกค้าเอาติดฝ้าเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะตอนนี้ช่างก็กำลังจะติดหน้าบานแล้วนะคะ ขอแนะนำนะคะสำหรับใครที่นะคะ อยากจะได้ตู้เสื้อผ้าแบบติดฝ้านะคะ อยากใส่ของได้เยอะก็แนะนำเลยนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่าใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากจริงๆเลยสำหรับสาวๆที่แบบเสื้อผ้าเยอะๆนะ แนะนำให้บิวกล่องด้านบนเพิ่ม คุ้มมากๆ แล้วก็ราคาเบาๆด้วย แล้วก็สวยด้วยอีกนะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นเนาะ สาวๆทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วนะ walk-in closet นะคะ ก็เดี๋ยวเราให้ดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวให้ช่างทำงานก่อนนะคะ
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me.
Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try on it. Got me feeling the nostalgia when you look at me, thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try on it. Got me feeling the nostalgia when you look at me, thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try on it. Got me feeling the nostalgia when you look at me, thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time then take
เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านล่างกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้านะคะ กุฝ้านะคะ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ติดไฟนะคะ หรูมากๆเลย ตัวนี้จะออกแนวโมเดิร์น luxury นะคะ แล้วก็สั่งชุด home theater แบบสำเร็จรูปนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด home theater สีขาวตัดทองนะคะ ด้านข้างจะมีตู้โชว์ให้ด้วย แล้วก็จะมีชั้นกั้นนะคะ นี่ก็เป็นสินค้าสำเร็จรูปเหมือนกันนะ เอาไว้แบบกั้นโซนนะคะ สวยมากๆเลย พอลูกค้าจัดบ้านออกมาแล้วก็คือหรูหรามาก ลูกค้าสวยจริงๆนะ แล้วก็เนี่ยโชว์กรอบรูปนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีโซฟาด้วยนี่โซฟาปรับนอนนะคะ แล้วก็โต๊ะกลางด้วยปูพรมเก๋ๆนะคะ พอจัดออกมาแล้วก็คือสวยมากๆ ราคาก็เบาด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจงาน built-in งานสำเร็จรูปหรือว่างานเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่หน้าเพจแล้วก็ inbox เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ